ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะทุกภาคส่วนก็ระดมกำลังเคลียร์พื้นที่หาดใหญ่หลังจากที่น้ำลดเป็นปกติแล้วนะคะแต่ว่ายังพบปัญหาเรื่องของรถติดกันอย่างต่อเนื่องในหลายเส้นทางทีเดียวค่ะติดตามได้จากคุณพงศธรบุญสุขค่ะรายงานมาจากแยกโรงปูนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะคุณพงศธรคะเชิญค่ะ
สวัสดีคุณพีทและคุณเชอรี่ครับขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณสี่แยกโรงปูนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับสังเกตด้านหลังจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยรถนะครับติดเป็นจำนวนมากนะครับเนื่องจากว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับประชาชนต่างคนต่างออกจากบ้านเพื่อมารับถุงยังชีพบางก็ออกมานะครับเคลื่อนย้ายรถที่นำมาจอดทิ้งไว้บางส่วนยังคงมีการจอดรถกีดขวางการจราจรนะครับเนื่องจากไม่สามารถนำรถสไลด์มาเคลื่อนย้ายออกไปได้ทำได้เพียงเคลื่อนไหวมาจอดบริเวณไหล่ทางครับเพื่อเป็นการเปิดการจราจรบางส่วนส่งผลให้การสัญจรเดินทางในพื้นที่ยังเป็นไปด้วยความยากลำบากจากการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่นะครับแจ้งว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยไม่มีอำนาจในการยกรถนะครับต้องให้เจ้าของรถติดต่อกับทางรถยกหรือว่ารถสไลด์เพื่อเข้าไปในพื้นที่แล้วก็นำรถออกไปนะครับส่วนหลังจากนี้กรณีที่ไม่มีเจ้าของจริงๆทางตำรวจและขนส่งจังหวัดก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องเคลื่อนย้ายรถไปจอดเก็บไว้ในที่ที่มีความเหมาะสมนะครับเพื่อเป็นการเปิดทางจราจรประสานติดต่อเจ้าของรถกลับไปนะครับซึ่งจะดำเนินการแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งครับด้านตำรวจก็มีความห่วงใยนะครับได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบเรื่องการติดต่อแจ้งรถหายหลังน้ำท่วมนะครับสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนหนึ่งห้าเก้าเก้าหรือหนึ่งเก้าหนึ่งครับหรือสามารถประสานเพิ่มเติมไปที่กรมการขนส่งทางบกสายด่วนหนึ่งห้าแปดสี่ครับและส่วน และส่วนที่ผมอยู่นะครับก็คือบริเวณสี่แยกโรงปูนเห็นว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับยาวมาตั้งแต่แยกไฟแดงแยกไฟจราจรนะครับที่บิ๊กซีคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามาจนถึงจุดนี้นะครับที่สี่แยกโรงปูนรถก็คงยังติดอย่างต่อเนื่องนะครับยาวมาตั้งแต่ช่วง ไฟจราจรนะครับถึงจุดนี้ก็ประมาณสองกิโลเมตรครับตอนนี้เองรถก็ยังคงติดอยู่เป็นจำนวนมากส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นรถที่นำของนะครับมาบริจาคเข้าไปมอบให้กับชาวบ้านส่วนหนึ่งก็เป็นรถของทางทหารเจ้าหน้าที่นะครับที่เข้ามาในพื้นที่เพื่อปฏิบัติงานนะครับและบางส่วนเองก็เป็นรถของประชาชนนะครับที่มาจากจังหวัดอื่นๆด้วยเพื่อเข้าไปในพื้นที่เศรษฐกิจอำเภอหาดใหญ่นะครับไปที่ตลาดกิมหยงเพราะทราบมาว่าตอนนี้เองเนี่ยก็มีการนำของนะครับมาขายในราคาที่ถูกมากๆเลยครับ โดยทั้งนี้นะครับก็จะได้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับได้หลีกเลี่ยงการเข้าสู่ตัวเมืองหาดใหญ่นะครับหากไม่มีกิจธุระที่จำเป็นเร่งด่วนเพื่อเป็นการลดปริมาณรถยนต์ในพื้นที่นะครับแล้วก็จะได้ช่วยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่น โดยเฉพาะภารกิจเร่งด่วนนะครับในการทำความสะอาดถนนเก็บกวาดขยะและฟื้นฟูหาดใหญ่ให้เป็นไปอย่างรวดเร็วและสามารถกลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุดนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับขณะนี้เองที่สี่แยกโรงปูนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มาจากทั่วจังหวัดทุกภาคใต้นะครับระดมกำลังเข้ามาที่อำเภอหาดใหญ่เพื่อมาดูแลอำนวยความสะดวกเรื่องของการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้สัญจรได้อย่างราบรื่นขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนที่บอกไปครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับหากไม่มีความจำเป็นจริงๆก็หลีกเลี่ยงที่จะเข้ามาในตัวเมืองจะดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้เคลียร์เส้นทางให้เรียบร้อยโดยเร็วที่สุดครับ นี่ก็เป็นรถนะครับที่พยายามจะเข้าพื้นที่เพื่อไปมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ก็การจราจรยังคงติดขัดอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ เจ้าหน้าที่ทุกส่วนนะครับก็กำลังระดมกำลังอย่างเต็มที่นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ใช้เส้นทางได้อย่างปกติโดยเร็วที่สุดนะครับ ครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับทุกอย่างเพื่อให้เป็นไปตามที่นายกรัฐมนตรีนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้แถลงไว้เมื่อคืนนี้ที่อำเภอหาดใหญ่นะครับว่าหาดใหญ่ต้องกลับมาสะอาดภายใน สิบสี่ วันส่วนพี่น้องประชาชนต้องกลับบ้านภายใน เจ็ด วันครับและนี่คือบรรยากาศสดๆจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณพงศธรบุญสุขนะคะรายงานมาจากแยกโรงปูนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้รถติดในพื้นที่หาดใหญ่ก็คือว่ามีรถที่จอดเสียเนื่องจากน้ำท่วมเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะเป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะชาวบ้านก็สะท้อนอยู่เหมือนกันว่าเออคือตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบแหละจะไปจ้างเกี่ยวกับเรื่องของรถที่มายกรถของตนเองเนี่ยมันก็ไม่มีเงินก็เลยอยากจะให้หน่วยงานทางภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือในตอนนี้ด้วยนะคะ
ครับ อืม ใช่ครับ อืม รถยก ใช่ อืม ครับ